เอาล่ะนี่ก็เป็นคลิปใหม่ในรอบล้านปี ถ้าถามว่าทำไมผมถึงไม่รวมตอนมาให้น่ะเหรอ ดิดกูจะเต็มไม่ชิบหาย แล้วก็ขอโทษที่หายไปนาน เนื่องจากผมไม่มีอารมณ์ในการทำคลิป ผมก็เลยไม่ทำแม่งเลย แค่นี้แหละเสียเวลา นักปราชญ์ผู้หนึ่งฝึกฝนวิถีแห่งเวทมนต์จนเชี่ยวชาญ จนวันหนึ่งได้ถูกขนานนามว่าผู้ใช้เวทมนต์ระดับเทพ แต่ทว่านักปราชญ์ผู้บรรลุเวทมนต์กำลังคิดอะไรอยู่ณปากเหวแห่งความตาย <coughs> ถึงจะถูกยกย่องว่าเป็นผู้ใช้เวทมนต์ระดับเทพก็เถอะ แต่ก็สู้โรคที่รักษาไม่หายไม่ได้สินะ ร่างกายนี้ใกล้จะถึงขีดจำกัดแล้ว คงต้องลองสิ่งนั้นก่อนที่จะสายเกินไปที่แอบพัฒนาเอาไว้ เวทมนต์กลับชาติมาเกิดใหม่ ผู้ใช้เวทมนต์แดนเทพ ศิษย์โลที่พระเจ้าโปรดปราน สู่รั้วสถาบันเวทมนต์ตอนที่หนึ่ง แสบตาจัง เออเอ๋ ลูคุงตื่นแล้วล่ะจ๊ะ อืม ลูเซียนเป็นยังไงบ้าง ตื่นแล้วล่ะ แต่ยังดูง่วงๆอยู่เลย ชายหญิงดูมีความสุขจัง สองคนนี้คือพ่อแม่ของเราสินะ แล้วชื่อใหม่ของเราก็คือลูเซียน ดูไม่เหมือนกับตัวเราในชาติก่อนเลย มือดูนุ่มนิ่มจัง ดูเหมือนว่า โอ้การเกิดใหม่สำเร็จด้วยดีสินะ เออใครวะฮะป้าป้ามาม่าพระผู้บุกรุก มีคนบุกรุก <laughs> พวกเขาไม่เห็นฉันหรอกนะแล้วก็ฉันทำให้เสียงของเธอส่งไปไม่ถึงด้วย เสียแรงเปล่านะมุมมองบุคคลทั่วไป เอ๊ะเอ๊ะไงนักปราชญ์อ๋อไม่สิ
ง่ายกระวนกระวาย
ตอนนี้คือลูเซียนแล้วสินะ ฉันคือสิ่งที่พวกมนุษย์อย่างเธอเรียกว่าพระเจ้ายังไงล่ะ นี่แกรู้จักฉันด้วยเหรอ <laughs> เรื่องของเธอน่ะ ฉันรู้ยันซอกไข่เลยแหละซอกไข่เลยเหรอ ความเสียใจความปรารถนาของเธอ ฉันน่ะเฝ้ามองดูมันทั้งหมดอยู่ยังไงล่ะ <sighs> ไม่นึกเลยว่าตอนใกล้ตาย จะมานึกเสียดายว่าน่าจะมีลูกศิษย์กับเขาบ้าง ถึงถ่ายทอดความรู้หรือวิชาของฉันไป ก็ไม่มีใครเข้าใจอยู่ดี ถึงจะโดนล้อว่าเป็นคนประหลาดก็ไม่เคยเอามาใส่ใจหรอก แต่ถ้าตายไปแบบนี้ สิ่งที่ฉันสร้างขึ้นมาก็จะหายไปโดยไม่มีใครรับรู้ ในชาติหน้าฉันจะเผยแพร่ความรู้กับวิชาของฉันให้กว้างขวาง แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับโลกเวทมนต์ ฉันจะทำให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีเวทมนต์ ถ้าฉันเจอคนที่ชอบก็จะแต่งงานแล้วก็มีลูก ถ้าไม่ได้จริงๆก็จะรับลูกศิษย์ การไม่มีใครอยู่รอบข้างในวาระสุดท้าย มันก็เหงาไปหน่อยจริงๆนั่นละ เออตาย ฉันเห็นด้วยกับความคิดของเธอที่อยากจะช่วยเหลือโลกเวทมนต์นะ ยุคสมัยนี้น่ะ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเวทมนต์มันช้ากว่าที่คิดไว้เยอะเลย ฉันเองก็กังวลเรื่องนั้นอยู่เหมือนกัน บังเอิญจริงๆที่เธอกับฉันมีเป้าหมายเดียวกัน เพราะงั้นเพื่อให้ความปรารถนาของพวกเราเป็นจริง ฉันจะมอบพรที่จะช่วยเหลือเธอให้เอง เอ๊ะพรงั้นเหรอ หื ถึงเธอจะเป็นคนหัวรั้นแล้วก็ประหลาดก็เถอะแต่นั่นก็จะทำให้เธอค้นคว้าจนเชี่ยวชาญได้ กลายเป็นผู้ใช้เวทมนต์ระดับเทพที่แม้แต่พระเจ้าก็จะต้องยอมรับแด่เธอผู้กลายเป็นผู้รับใช้แห่งพระเจ้าขอให้ชีวิตครั้งที่สองเป็นไปด้วยดีนะเดี๋ยวสิปกติก็ออกทางประตูแต่เฮ้เมื่อกี้ประตูไม่ได้เปิดเหรอคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยว่าแต่เป็นเด็กที่เรียบร้อยไม่ร้องไห้เลยนะเนี่ยลูกฉันแข็งแรงดีนะแต่ว่าอืมคุณหมอก็ยังงงๆอยู่เลยล่ะแฮ่เป็นไงตกใจไหม <laughs> เผลอๆอาจจะเป็นอัจฉริยะก็ได้นะเห่อลูกจังเลยนะอืมจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะนะขอแค่ร่างกายแข็งแรงและเติบโตมาอย่างดีก็พอแล้วอืมก่อนประเมินน่ะคู่สามีภรรยาที่ไหนก็พูดคล้ายๆกันแบบนี้ล่ะจ้าคุณผู้ประเมินคะอืมคนที่ฉันจะดูก็คือเด็กคนนั้นสินะค่ะรบกวนด้วยนะคะเอาล่ะถ้างั้นวางเด็กคนนั้นลงบนเตียงนะเดี๋ยวฉันจะประเมินดูพรสวรรค์ให้นะจ๊ะลูเซียนจะมีพรสวรรค์แบบไหนกันนะอืมเผลอๆอาจจะมีพรสวรรค์เป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่เลยก็ได้นะเฮ้อเฮ้อลูกจริงๆเลยนะเนี่ยพวกเธอเองก็ไม่ได้มีเชื้อสายขุนนางซะหน่อยเอาล่ะจะดูแล้วนะอืมขอโทษนะคุณผู้ประเมินแต่คงให้เห็นความสามารถไม่ได้หรอก ปิดบังเฮ้อแปลกจังมองอะไรไม่เห็นเลยดูเหมือนเวทมนต์ปิดบังที่ซ่อนความสามารถไว้จะทำงานได้ดีแฮะลองใช้เวทมนต์ประเมินดูด้วยดีกว่าประเมินอืมเวทมนต์ที่ตัวเราใช้ได้ในตอนนี้ก็มีมิติตีเหล็กพรแห่งเทพหลีกเลี่ยงโชคร้ายทุกชนิดปรุงยาผนึกเสริมกำลังแรงโน้มถ่วงเยอะชิบหายเลยฮะเอาเป็นว่าฉันจะทำให้ใช้เวทมนต์ได้หลายแบบเลยละกันนะโกงๆเลยอย่างนี้นี่เองนี่สินะพรที่ว่า หา
หา
ฮะพูดเหรอเอ๋หูฝาดเหรอ
เออหูแว่วไปเองละมั้ง
ร่างกายแบบนี้จะใช้เวทมนต์แบบไหนได้บ้างนะเอ๋พูดจริงๆด้วยเอ๊ะหรือว่าจะมีพรสวรรค์อัจฉริยะจริงๆนะงะอะอะไรกันเนี่ย อ่าคาถาเมื่อกี้น่ะเหรอจัดการให้เรียบร้อยแล้วล่ะเฮ้สงสัยพระเจ้าจะไม่อยู่แล้วหรอมั้งเนี่ยพวกเราถึงได้คุยกันรู้เรื่องขึ้นมาเลยจากนี้ไปต้องให้ดูแลแล้วทักทายไว้หน่อยดีกว่าเวทมนต์เงาสนับสนุนเวทมนต์เงาที่จะช่วยเคลื่อนไหวตามปกติให้ในตอนที่บาดเจ็บหรือเคลื่อนไหวเองลำบาก อย่า อย่ายืนแล้วอืมเคลื่อนไหวได้ไม่มีปัญหาฮะท่านพ่อท่านแม่ครับเรื่องแค่นี้อย่าเพิ่งตกใจไปเลยครับจากนี้ไปคงต้องรบกวนเลี้ยงดูผมอีกสักพักยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับเฮ้สุภาพจังอ๋อพูดจาเหมือนผู้ใหญ่เลยอ่ะชวับ แรงโน้มถ่วง ปรับแรงโน้มถ่วงได้ตามใจชอบ อืม อันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะ โอ้ว้าวท่าทางดูน่าเกรงขามจังเลย โอ้ลูเซียนลอยอยู่กลางอากาศล่ะ น่ารักดีนะ
เออผู้ประเมินเป็นลม
เวทมนต์กับชาติมาเกิดเนี่ยเลือกพ่อแม่ไม่ได้ฮะ เอ๊ะอะฮะแต่ดูเหมือนจะเป็นพ่อแม่ที่ดีก็โล่งใจไป และแล้วชีวิตครั้งที่สองของฉันก็ได้เริ่มต้นขึ้นหกปีต่อมา ลูเซียนอายุหกขวบ ลูคุงวันนี้มื้อเย็นอยากกินอะไรเหรอจ๊ะ เนื้อที่เขาให้มาก็ยังเหลืออยู่นะ แต่ว่าเอองั้นเอาเป็นเนื้อครับ โอเคเลย พ่อกับแม่เลี้ยงดูฉันมาอย่างดี บ้านกิลดอฟของพวกเราเป็นชาวนา มีพ่อชื่อแซมมี่กับแม่ชื่อโซเฟีย แล้วก็ฉันลูเซียน พวกเราอยู่ด้วยกันสามคน ถึงไม่ได้เป็นบ้านที่ร่ำรวย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ไม่พอใจ อืม เพียงแต่ว่าที่บ้านกิลดอฟไม่มีหนังสือสักเล่มเลย จนอายุเท่านี้ก็เลยยังไม่ได้รับการศึกษาเกี่ยวกับยุคสมัยปัจจุบัน ถึงจะยืมหนังสือจากคุณปู่ฟอร์เซนที่อยู่บ้านถัดไปสามหลังได้ก็เถอะแต่เขาบอกว่าเด็กหกขวบอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ยังเร็วเกินไปก็เลยไม่ให้ยืมอ่ะหนังสือเล่มนั้นมีของน่าคิดถึงลงอยู่ด้วยนี่นา เอ๋ นี่ไงรูปนี้ภูเขาฟลูมูลของขึ้นชื่อของอาณาจักรกลาสเทียนามีตำนานกล่าวว่าเมื่อห้าร้อยปีก่อนมังกรมันนอนกลนจนพัดภูเขากระเด็นไปเลยนะ <laughs> กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปด้วยเลยนะ ก่อนจะแต่งงานกับพ่อนะแม่เคยไปเที่ยวกันสองคนด้วยล่ะเจ้เฮ้ย แหว่าแต่ลูคุงเป็นอะไรไปเหรอปวดท้องเหรอมะไม่เป็นไรครับบอกไม่ได้ <laughs> บอกไม่ได้หรอกว่าภูเขาลูกนั้นน่ะตัวฉันในชาติก่อนเป็นคนจามมันแล้วปลิวไปเลย ฮัดเชย เฮ้ประวัติศาสตร์อันดำมืดพอผ่านไปห้าร้อยปีมันก็กลายเป็นตำนานเลยล่ะ หมายความว่าที่นี่คือประเทศที่ฉันเคยอยู่ในชาติก่อนสินะชื่อมันเปลี่ยนไปก็เลยไม่รู้นะสิ เอ๋ลูคุงจะออกไปข้างนอกเหรอเอ่อจะเอาหนังสือเล่มนี้ไปคืนครับไปดีมาดีนะอย่าลืมขอบคุณคุณปู่ฟอร์เซนดีๆล่ะครับที่นี่คือห้าร้อยปีต่อมาสินะ ลืมไปสนิทเลยว่าเคยทำภูเขาใกล้เมืองหลวงปลิวไป ถึงจะเป็นตัวฉันในตอนนี้ก็เธอต่อให้จามภูเขาคงไม่ปลิวไปหรอกมั้ง หลังจากได้รับการประเมินฉันที่เป็นทารกก็เป็นไข้เพราะผลกระทบจากเวทมนต์เลยต้องนอนโซมไปเลยถึงจะมีพลังแต่ร่างกายที่ยังเด็กก็ทนรับมันไม่ไหว ตอนนี้กำลังค่อยๆทำให้ร่างกายคุ้นชินกับพลังเวทอยู่อืมร่างกายนี้ก็อายุหกขวบแล้วถ้ากะพลังดีๆก็น่าจะใช้เวทมนต์ยากๆได้แล้วหรอมั้งคุณปู่ฟอร์เซนครับลูเซียนมาครับโอ้เข้ามาเลย ขอรบกวนนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่ามาได้จังหวะพอดีเลยนะลูเซียนหนังสือที่ให้ยืมไปอ่านจบแล้วเหรอ ครับนี่ครับขอบคุณมากนะครับโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกไหมล่ะ เอ่อก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> สำหรับลูเซียนคงจะยากไปหน่อยสินะ เอ่อไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อย เล่มต่อไปจะเอาเล่มไหนดีล่ะ มีหนังสือนิทานภาพเยอะแยะเลยนะ เอ่อคือว่ามีหนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์ไหมครับ <laughs> หนังสือที่นี่นะเล่มไหนๆก็เป็นหนังสือที่มีค่าทั้งนั้นละแต่หนังสือเวทมนต์น่ะมีแต่ในคฤหาสน์ของพวกขุนนางเท่านั้นละ เอ่อชาติก่อนเหมือนจะเคยเห็นบนชั้นหนังสือทุกบ้านเลยนี่นา สมัยนี้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วเหรอ หืมเฮ้ละลูคุงฮะอันนาจัง โอ้อันนาอยากมาเล่นกับโปละจ้า ลูคุงละเล่นกัน เฮ้ยโปโดนเมินเฉยเลยโทษทีนะลูเซียนถือว่าเป็นค่าตอบแทนเรื่องหนังสือช่วยเล่นกับอันนาจังให้หน่อยได้ไหม โป โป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 งอนนะดูเหมือนว่าเธอจะเจาะจงมาหาลูเซียนนะไม่ใช่โปหรอก เฮ้ยพอโดนขอร้องแบบนั้นก็เผลอพยักหน้าไปจนได้ ลูคุงลูคุงน่าเป็นขุนนางเหรอแหมไม่ใช่หรอกฉันเป็นลูกชายคนโตของชาวนาน่ะเอ๋ แต่เมื่อกี้บอกคุณปู่ว่าจะเอาหนังสือเวทมนต์นี่นาหนังสือเวทมนต์น่ะมีแต่พวกคุณหนูขุนนางเท่านั้นแหละที่จะใช้ได้คุณปู่บอกมาเองนะเอ๋เวทมนต์มีแต่ขุนนางใช้ได้เหรออะไรกันเนี่ยเอ่อนั่นคุณปู่พูดผิดหรือเปล่านะเอ๋ก็เขาพูดจริงๆนี่
โอ้คนที่ใช้หนังสือเวทมนต์ได้น่ะมีแต่พวกท่านขุนนางเท่านั้นล่ะพวกชาวบ้านอย่างเราๆต่อให้ตีลังกาก็ไม่มีทางทำได้หรอกนะ
เนี่ยอันนาจังเลียนแบบเก่งจังเลยนะถ้าไม่ได้พูดผิดก็คงจะเบลอหรือละเมอหรือเปล่านะเวทมนต์น่ะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ใช้ได้ต่อให้เป็นลูกชายคนโตของชาวนาก็ไม่มีข้อยกเว้นก็เหมือนกับว่ามนุษย์เราน่ะไม่มีใครที่ไม่หายใจหรอกนะแล้วมนุษย์อย่างเราที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้นะก็ไม่มีเหมือนกันหรอกอืมถึงอาจจะมีเรื่องความแตกต่างของชนิดหรือความยากของเวทมนต์ที่ใช้ได้ของแต่ละคนก็เถอะแต่ในชาติก่อนมันเป็นเรื่องธรรมดาแท้ๆแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วหรอ แล้วอีกอย่างตัวฉันที่เป็นลูกของชาวนาก็ยังใช้ได้ปกติเลยนี่นานี่นี่ลูคุงหืมมีอะไรเหรอคือว่านะอันนาก็ใช้เวทมนต์ได้ด้วยเหรอเออแน่นอนสิ เย่ลูคุงสอนหน่อยสอนหน่อยสิ อืมนั่นสินะ เวทมนต์ที่น่าจะใช้ได้แม้แต่อายุเท่าอันนาความทรงจำในชาติก่อนแฮ่นี่ไงเวทลม เวทมนต์ hand spinner เป็นวิชาพื้นฐานที่ง่ายมากเลยฮิตสุดๆในหมู่เด็กๆเอาล่ะ นี่ไงถ้าเป็นอันนี้อันนาจังก็ทำได้เหมือนกันนะเฮ้จริงเหรอ ก่อนอื่นก็รวบรวมพลังเวทไว้ที่มือแบบนี้ ที่มือพลังเวทอ่าถ้าอย่างนั้นเอาแล้วนะอืมอืมอืม
<laughs> ทำไม่ได้อ่า
เฮ้ยแปลกจังในชาติก่อนของฉันเด็กๆก็ยังทำเล่นกันอยู่เลยนี่นายุคนี้เขาไม่สอนวิธีใช้เวทมนต์ให้เด็กๆกันแล้วเหรอถึงจะผ่านมาตั้งห้าร้อยปีเรื่องธรรมดาต่างๆจะเปลี่ยนไปก็ไม่แปลกหรอกจะว่าไปพ่อกับแม่เองก็ดูตกใจมากตอนที่เห็นเวทมนต์ เอ๊ะเสียงอะไรนะไหว แมว หมาจิ้งจอกเหรอหรือว่าจะเป็นสัตว์อสูรนะลูคุงเด็กคนนี้บาดเจ็บอยู่ อันนาจังรอแป๊บหนึ่งนะอาจจะเป็นสัตว์อสูรที่แกล้งทำเป็นอ่อนแอแล้วค่อยโจมตีก็ได้
รัน
ประเมิน เผ่าพูดเผ่าพูดเหรอถ้าเป็นพูดแห่งป่าส่วนใหญ่ก็น่าจะอยู่ในร่างพืชนะเจ้านี่ออกแนวครึ่งสัตว์ครึ่งพูดสินะลูคุงเขาดูทรมานนะ
จะได้แล้ว
โอ้โอ้ยโอ้ยเออเออขอโทษทีนะจะช่วยเดี๋ยวนี้ละเอาเป็นว่าตั้งชื่อให้ว่าลอนไปก่อนละกันอยู่นิ่งๆนะลอนเวทมนต์ฟื้นฟูเพิ่มพลังการรักษาของเป้าหมาย
โอ้ โอ้โอ้ลั่นลั่น
ว้าวดีจังเลยหายดีแล้วอืมนี่แค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะอย่าเพิ่งขยับตัวมากนะเวทมนต์ฟื้นฟูรักษาแผลให้หายสนิทไม่ได้หรอกเอ่อถ้ามีโพชั่นก็ดีนะสิฮ่าอันนามีนะเอ๋คุณปู่ให้มานะสิบอกว่าเผื่ออันนาบาดเจ็บไงงงั้นเหรอ
ฮ่าฮ่าโป้ให้เองล่ะ
นี่คุณปู่ตามใจหลานเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอืมคุณคุณหน่อยดูเหมือนคุณภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบนี้ต่อให้ลอนดื่มเข้าไปก็คงไม่ได้ผลเท่าไหร่เฮ้ยมันไปทางนั้นแล้วฮะ
ว้าโอ้ยหมูป่าเหลือม
ฮะเดดบอลนี่
บูกลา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 
อาหมูป่าโรคจิตเอ๊ะมาทางนี้แต่อนาคงขยับไม่ไหวแน่ที่ต้องทำแล้วล่ะ
ว้าเป้าหมายไม่ไหวพุ่งชน
เปลี่ยนรูปแรงสสารความแข็งสูงสุด
นี่นะ
แง่
อ้าแข็งจัง
แถมให้เผาไหม
เง
แง่ เฮ้ยเดดบอลกลายเป็นหมูย่างภายในพริบตาเลยเหรอนั่นมันลูกชายบ้านกิลดอฟไม่ใช่เหรอทั้งทั้งที่ไม่ใช่ขุนนางอะไรเลยแต่ทำไมถึง
เออหมดสภาพกลายเป็นหมูย่าง
เฮ้เมื่อกี้นี่มันเวทมนต์สินะมารับตามคำร้องขอแล้วเดดบอลอยู่ไหนอ่ะเออคือว่า
เออหมูย่างเกาหลี
หาหมูย่างนี่มันอะไรเนี่ยชุดเกราะกับหอกมาจากเมืองใกล้ๆงั้นเหรอเอ่อคนคนนี้น่าจะรู้อะไรเกี่ยวกับเวทมนต์บ้างเอ่อคือว่าผมเป็นคนทำเองแหละครับด้วยเวทมนต์เผาไหม้หาเวทมนต์ล่ะเฮ้ยเป็นไปไม่ได้คนที่ใช้เวทมนต์ได้นะมีแต่พวกขุนนางเท่านั้นล่ะพวกสามัญชนอย่างเราน่ะต่อให้ตีลังกาก็ไม่มีทางทำได้หรอกหัดโกหกให้มันเนียนกว่านี้หน่อยสิเจ้าหนู ว่าแล้วเชียว ยุคนี้มันแปลกๆ ทำไมถึงไม่ใช้เวทมนต์ฟื้นฟูรักษาอาการบาดเจ็บ การซ่อมแซมต้นไม้ที่ล้มหรือบ้านก็ใช้แค่เวทมนต์ธาตุดินก็ได้แล้ว แต่กลับไม่มีใครคิดจะใช้เวทมนต์เลยสักคน ในช่วง ห้าร้อย ปีหลังจากที่ฉันตายไป มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เฮ้ ลูคุง อันนาจัง เมื่อกี้ขอบคุณนะที่ช่วย นี่ลูคุง เวทมนต์สุดยอดไปเลยนะหอต้นไม้ก็พุ่งฟิว ไฟก็ลุกพรึบ หอสุดยอดไปเลยอะเวทมนต์สวยจังเลยเนาะฉันเองก็อยากใช้เวทมนต์ได้แบบนั้นบ้างจังเลย อันนาจัง จริงสิ พระเจ้าก็เคยบอกไว้ไม่ใช่เหรอ ยุคสมัยนี้น่ะ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเวทมนต์มันช้ากว่าที่คิดไว้เยอะเลยล่ะ ฉันเองก็กังวลเรื่องนั้นอยู่เหมือนกันฮะ ถ้าฝึกฝนอย่างไม่ย่อท้อแล้วก็มีความมุ่งมั่น ใครๆก็ใช้เป็นได้ทั้งนั้นล่ะ จริงเหรอ เวทมนต์เป็นสิ่งที่ใครๆก็ใช้ได้ แต่ทำไมถึงใช้ไม่ได้แม้กระทั่งเวทมนต์พื้นฐานล่ะ คนที่ใช้เวทมนต์ได้มีแค่ขุนนาง สามัญชนใช้เวทมนต์ไม่ได้เหรอ ถึงจะมีแต่เรื่องที่ไม่เข้าใจเต็มไปหมด แต่ฉันก็ไม่ยอมรับหรอกนะว่านี่คือเวทมนต์ในยุคปัจจุบัน อคตินั่น ความจริงนั่น กรอบความคิดนั่น ฉันจะล้มล้างมันให้หมดเอง เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ฉันจะสร้างโลกที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เวทมนต์ได้ขึ้นมา